ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็นบริบทของอ่าโบราณสถานนะคะ ปราสาทยายเหงานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าปราสาทยายเหงาอ่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะอ่าปราสาทยายเหงาเนี่ยค่ะตั้งอยู่อยู่ที่ตำบลบ้านชบนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าปราสาทยายเหงาเป็นโบราณสถานในวัฒนธรรมเขมรนะคะอ่าแล้วก็เป็นศิลปะแบบนครวัดนะคะแล้วก็เป็นคติศาสนาฮินดูนะคะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ประกอบด้วยปราสาทนะคะสามหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันนะคะเนาะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ก็คือบริบทของปราสาทนั่นเองนะคะเนาะค่ะแล้วก็จะมีส่วนเหลืออยู่อยู่ที่อยู่ด้านบนปราสาท แล้วก็ด้านหน้าของปราสาทเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าทางน้ำนะคะที่เราเรียกว่าเป็นคลอง ซึ่งจากการสัมภาษณ์นะคะชุมชนที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีนะคะท่านได้กล่าวว่าคลองเนี้ยนะคะตั้งแต่ชุมชนตั้งอยู่เนี่ยนะคะเวลาจะข้ามมาที่ปราสาทเนี่ยนะคะก็จะต้องพายเรือข้ามคลองมา ซึ่งถือว่าเป็น คลองที่ใหญ่มากนะคะพายเรือข้ามมานะคะเวลามีประเพณีเวลาในแต่ละปีเนี่ยที่จะเข้ามานมัสการองค์องค์ปราสาทนะคะซึ่งฐานคติในสมัยโบราณดั้งเดิมนะคะของชุมชนบ้านโพนทรายเนี่ยนะคะก็จะมีการ มาสักการะบูชาในช่วง ในช่วงเดือนหกในช่วงเดือนสามนะคะตามจันทรคติทางความเชื่อนะคะแบบชุมชนผสมผสานกับศาสนาหรือเป็นคติชุมชนโบราณที่บรรพบุรุษนะพาทำพาสร้างพาประกอบนั่นเองนะคะเนาะ ทีนี้ปราสาท ยายเหงาเนี่ยนะคะยังถือว่าเป็นพื้นที่โบราณสถานและมีประวัติศาสตร์มาอันยาวนานนะคะแม้แต่มีนักประวัติศาสตร์โลกที่ปรากฏอยู่ใน ที่มีชื่อนามสกุลปรากฏอยู่ใน ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะที่เป็นชาวต่างต่างประเทศนะคะท่านก็ได้บอกว่าได้แพะได้ได้แวะพักมาเยี่ยมที่ปราสาทยายเหงานะคะเป็นลักษณะของปราสาทยายเหงาในสมัยนั้นมีอะไรยังไงอะไรแบบไหนนะคะแล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะคะผู้คนอาจจะกลัวมากต่อปราสาทยายเหงาเพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มากสมัยแต่ดั้งเดิมนะที่ได้กล่าวไว้ใน หนังสือประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ก็ยังต้องมีกล่าวเลยดังนั้นในพื้นที่ของปราสาทยายเหงาเนี่ยจึงถือว่าเป็น เทวปราสาทสามหลังนะคะบูชาเทพเจ้าสำคัญนะคะโดยรอบนี้เป็นกำแพงแก้วนะคะแล้วก็เป็นที่ประกอบศาสนพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็คือบูชาพระศิวะเป็นใหญ่นั่นเองนะคะปราสาทยายเหงายังถูกเป็น พื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะใน ฐานคติความเชื่อแบบดั้งเดิมนะคะฐานคติความเชื่อแบบดั้งเดิมนั้นก็คือ ถือว่าเป็นพื้นที่นะคะที่มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่มีการประกอบพิธีกรรมแล้วก็เป็นที่ประกอบอ่าประเพณีของชุมชนนะคะในเขตบ้านโพนทรายนะคะแล้วก็สมัยแต่ก่อนเนี่ยจากการสัมภาษณ์เขาบอกว่าเป็นทางทางตัดผ่านเป็นทางเดินผ่านนะคะอ่าปราสาทแห่งนี้นะคะอ่าชาวจีนนะคะที่ทำอ่าที่มาทำการค้าขายในพื้นที่เนี่ยนะคะอ่าแถบอำเภอสังขะเนี่ยนะคะ ก็ยังบอกว่าปราสาทยายเหงาเนี่ยยังถือว่าเป็นทางผ่านทุกคนจะต้องขี่คงขี่เกวียนนะคะผ่านปราสาทยายเหงานะคะแล้วก็ทุกคนก็ไม่กล้าพักที่ปราสาทยายเหงาเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีผู้คนจะมากล่าวคำหยาบคายนะคะหรือปฏิบัติตนไม่ถูกต้องหรือ เขาเรียกว่าล่วงเกินด้วยด้วยบทจารีตอะไรบางอย่างนะคะอย่างเช่นประพฤติกายไม่ดีไม่เหมาะสมพูดจาไม่ดีไม่เหมาะสมนะคะกระทำตนไม่ดีไม่เหมาะสมเสียงดังนะคะมากมายก็จะต้องเจอดีกันอย่างมากมายอย่างเนี้ยค่ะอันนี้กล่าวไว้ในประวัติศาสตร์เนาะ ดังนั้นปราสาทยายเหงาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าใครมาขอพรนะคะในสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะค่ะก็จะรู้สึกว่าจะเป็นผู้ที่มั่นคงในรักนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ที่รักเดียวใจเดียวนะคะแล้วยังถือว่าเป็นปราสาทนะคะเป็นปราสาทหรือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักด้วยนะคะตามตำนานที่กล่าวถึงในบริเวณแถบนี้นั่นเองดังนั้นนะคะผู้คนที่เข้ามากราบที่นี่นะคะก็จะมีความเชื่อว่าจะมีรักที่มั่นคงในคู่ของตนเองไม่ใช่ว่า พระนางเกาหรือพระนางที่อยู่ในตำนานนั้นอาจจะไม่ได้ประสบในความรักแต่ว่าเขาเกิดความรักจริง กับบุรุษผู้หนึ่งนะคะและบุรุษผู้หนึ่งก็ไปทำประโยชน์เพื่อชาติอาจจะล้มหายตายจากด้วยภาวะสงครามอาจจะตายจากสงครามหรืออะไรโน่นนี่นั่นก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เลยไม่ได้กลับมาแต่พระนางก็ยังต้องรอคอยด้วยน้ำใสใจจริงด้วยความรักแท้นะคะที่มีต่อบุรุษอันเป็นที่รักนั่นเองดังนั้นพื้นที่นี้จึงถือว่าเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมหรือเป็นปราสาทแห่งรักก็ได้ตามตำนานนะคะตามตำนานดังนั้นเราจะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะคะอาจจะใช้นะคะเนี่ยเราจะเห็นเสมาเก่าด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเสมาเก่าเนาะค่ะแล้วก็เราอาจจะใช้ดอกกุหลาบสีแดงหรือสีชมพูนะคะธูปเก้าดอกกำยานนะคะแล้วก็เทียนนะคะเก้าเล่มสีแดงหรือสีชมพูก็ได้ผลไม้นะคะเน้น เน้นส้มนะคะเน้นชมพู่เน้นแอปเปิลนะคะแล้วก็ที่ออกเป็นสีส้มกับสีแดงนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาจุดธูปนะคะอธิษฐานขอพรต่อพระนางนะคะที่ดูแลปกปักรักษาอยู่ณที่นี้แล้วก็เทพารักษ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้านะคะแล้วก็ลองมาอธิษฐานขอพรนะคะให้เรามีความมั่นคงในรัก เจอรักที่แท้จริงนะคะเจอรัก ที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ได้พบรักนะคะกับบุคคลอันเป็นที่รักนะคะดังนั้นก็สามารถเข้ามา ศึกษาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาขอพรแล้วก็เข้ามาอธิษฐานจิตได้นะคะ yasothara ก็เป็นบุคคลในพื้นที่นะคะของ เขตตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันห่างจากนี้ไปน่าจะสักประมาณยี่สิบโลนะคะก็จะถึงบ้านของอาจารย์ yasothara แล้วนะคะดังนั้นนะคะปราสาทยายเหงานะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนานะคะในอารยธรรมของโบราณแบบเขมรนะคะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะก็จะต้องรักษามารยาทนะคะแล้วก็ ต้อง รักษาความความสะอาดแล้วก็แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยแล้วก็มา สักการะด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสด้วยความเชื่อนะคะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจาก ตำนานเรื่องเล่านะคะเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแต่ถ้าเป็นเรื่องที่จริงนะดวงวิญญาณอันรักแท้นะก็ยังสถิตอยู่ณที่ตรงนี้ดังนั้นการที่เราจะเข้ามาขอพรการที่เราจะเข้ามาอธิษฐานหรือการที่เราจะเข้ามาสำรวมจิตภาวนานะคะก็ถือว่าเป็นการเสริมนะคะพลังทางบวกในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะดังนั้นปราสาทยายเหงาถือว่าเป็นปราสาทแห่งรักอันมั่นคงนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์หรือเชื้อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในสมัยดั้งเดิมหรือสมัยโบราณนั่นเองค่ะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ yasothara Siriphaprapagon ด้วยนะคะกราบสวัสดีกราบขอบพระคุณมาก